สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมที่ช่องเบิร์ดรถมือสองเกรด A นะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับผมกำลังตามหานะครับผมนะรถกระบะแคปตัวเตี้ย Z-EDITION อยู่นะครับผมวันนี้นะสภาพหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับผมเบิร์ดมีมาให้รับชมกันแล้วนะครับมาพร้อมแครี่บอยซะด้วยนะครับผมปี สิบเก้า ไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน แปดหมื่น นะครับที่สำคัญคันนี้นะครับผมราคาอยู่เพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมได้รถสวยๆใหม่ๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวเบิร์ดพาชมครับไปกันเลยอ่า หน้ากระจังนะหล่อเหลาสุดๆเป็นไงฮะ โฉมหน้าหล่อบอกกันเลยนะหน้าทรงสปอร์ตเท่ๆเลยนะครับ อ่าตัวช่องลมด้านหน้านะกันชนหน้านะครับเป็นรังผึ้งนะฮะสภาพวัสดุนะครับผมพลาสติกสีดำด้านๆแบบนี้เลยนะครับไม่ซีดไม่แตกไม่หักนะครับสภาพใหม่ดูดีมากๆเลยนะคันนี้ เลนไฟหน้านะครับผมนะฝั่งซ้ายนะครับผมสวยๆใสๆนะครับผมไร้คราบเหลืองเลยตัวนี้เป็นไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับผมตัวนี้นะ จัดว่าสวยเลยคันนี้นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วด้วยนะครับผมนี่เป็นไงครับผมเป็นฮาโลเจนเหมือนกันนะครับข้อไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับผมเป็นโครเมียมนะตัดด้วยสีดำเงา piano black นะครับตัวพลาสติกนะเป็นสีดำเงา piano black สภาพสวยเลยครับคันนี้ใครที่ตามหาอยู่นะต้องบอกก่อนเลยนะคันนี้นะเอาไปใช้งานหาเงินนะหารายได้ผมบอกก่อนเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้ครับผมขอแค่ถูกใจรถโทรหาเบิร์ดเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ เดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้ครับ อ่าไฟหน้านะฝั่งขวาสวยๆเช่นกันนะไร้คราบเหลือง ตัวยึดกันชนหน้าครับผมแนบชิดติดสนิทครับผมไม่มีอ้าไม่มีเผยอเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมล้อกระทะพร้อมขนของเลยนะล้อกระทะเดิมแท้โรงงานนะตัวนี้เป็นล้อขนาดอ่าขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวเบิร์ดดูให้สักครู่นะฮะ คันนี้อ่าล้อขนาดเท่าไหร่สักครู่นะฮะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวบอกสีหรือยัง สองศูนย์ห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบห้า อ่าล้อสิบห้า นะฮะ ล้อกระทะขอบสิบห้านะครับผมจับคู่กับยางนะโยโกฮาม่าปียี่สิบเอ็ด นะสภาพสวย กระโหลกซุ้มล้อนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีรอยตัดต่อนะของการทำสีรอยเจาะรอย แบบ รอยทำสีครับไม่มีเลยนะครับ บางโคลนสวยๆเลยครับผมน็อตเน็ตหมุดเหมิดยึดครบหมดเลยเดี๋ยวพามาดูสปริงช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนะครับผมโช้คเดิมๆเลยนะครับผมไม่มีคราบน้ำมงน้ำมันเยิ้มแน่นอนนะครับตัวนี้ นะสปริงเดิมแต้มสีโรงงานยังติดอยู่ อ่ากระบะตัวเตี้ยนะครับผมบันไดข้างนะจะไม่ได้มีมาให้นะครับผมกระบะแคปตัวนี้ เห็นไหมครับรอยลักยิ้มรอยถลอกขีดข่วนนะครับผมมองไม่เห็นเลยนะไม่มีเลยสภาพสวยจริงๆนะแผ่นเหล็กไฮรักติดครบนะครับผมกระจกมองข้างเป็นโครเมียมแล้วมาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี อ่าเป็นไงครับผม คันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับรอบคันสวยๆเลยนะ นี่ คิ้วรีดน้ำนะขอบกระจกสภาพใหม่ นะครับไม่ซีดเลยนะเจ้าของคันเดิมไม่ได้จอดตากแดดนะครับคันนี้สภาพใหม่เลยนะฮะ มารับชมภายในดีกว่าครับผมคันนี้นะเดี๋ยวให้ดูนี่เป็น Open Cab เรียบร้อยแล้วนะครับผม Revo คันนี้นะฮะ เบาะผ้านะครับผมเดิมเดิมแท้โรงงานเลยนะเดินด้านตะเข็บสีขาวนะปีกเบาะสันเบาะใหม่ๆเลยนะตึงๆนะนั่งนุ่มๆนี่เห็นไหมฮะ นุ่มเลยนะตัวนี้ อ่าให้ดูฐานเบาะนะฮะ ฐานเบาะใหม่ๆนะครับผม พวงมาลัยนะครับผมนะสภาพใหม่นะไม่ลอกไม่ร่อนเลยนะครับผม ให้ดูเลขไมล์สักครู่นะฮะ เลขไมล์เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบหกนะครับผมนะสวยๆเลยนะมาที่เบิร์ดไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะหน้าจอตัวนี้เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกตินะครับผมนาฬิกานะได้เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว นะครับคันนี้ต่อบลูทูธได้นะต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เป็นแอร์ Underlock นะฮะ เกียร์ manual นะเป็นหก speed นี่ นะยางหุ้มฐานเกียร์ใหม่ๆคอนโซลกลางนะวางนะแก้วน้ำได้หนึ่งใบนะครับพร้อมที่เก็บของอ่ะคอนโซลวางแก้วได้สองใบครับขอประทานโทษ ฝ้าเพดานนะตัวนี้นะพัดตรงพลาสติกคุมครบเลยต้องบอกก่อนเลยนะฝ้าเพดานสวยใหม่ดูดีนี่แคดดี้บอยด้านหลังจะพาชมนะให้ดูตรง cab ก่อน cab กว้างๆแบบนี้เลยครับผมมีทั้งผ้ายางมีทั้งผมมาให้แล้วนะเบาะ cab ก็มีมาให้แล้วด้วยนะครับผม สีเสาหลังเก๋งนะครับผมนะเบื้องต้นนะสติกเกอร์ฉลากคำเตือนติดครบนะครับผม รับประกันนะนี่เห็นไหมครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับผมเป็นรถสวยคลาสเกรด A แน่นอนนะครับผมเบิร์ดจัดให้ อ่า cab แน่นๆเลยนี่เป็นไงครับผม แคดดี้บอยนะคันนี้ใส่ใหม่นะประมาณ สามหมื่น กว่าบาทได้นะครับผมนะวันนี้เบิร์ดให้ไปเลยนะติดรถไปเลย สติกเกอร์นะครับผมตัว Z Edition นะครับผมติดมาให้ครบนะครับผมแผงกระบะหลังสภาพใหม่เนียนๆแบบนี้เลย แม็กนะกระทะนะครับผมไม่มีฝาครอบนะสภาพสวยเหมือนกันตัวนี้นะพร้อมขนของพร้อมใช้งานเลย ดอกยางครับผมแน่นๆหนาๆอยู่เลยนะตัวนี้ กระโหลกซุ้มล้อนะครับผมขอประทานโทษนะชัสซีก่อนชัสซีมีเลขตัวถังระบุครบเลยนะครับผมสนงสนิมไม่มีเลยแคปหน้าจอเอาเลขถังไปเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับผมนะอย่างที่ผมเบิร์ดบอกตอนแรกครับรถสวยจริงครับผมเห็นไหมครับซุ้มล้อไม่มีรอยตัดต่อของการทำสีเลยนะนี่บางคนนะน็อตเนื้อจิกครบหมดเลย นี่เห็นไหมครับเขาเปิดด้านข้างได้ด้วยนะตัวแคลรี่บอยนะครับ ให้ดู body ด้านท้ายฝั่งนี้นะครับผมสภาพสวยดูดีเลยนะครับผม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกระบะแคป Z Edition ปีสิบเก้านะ แผ่นเหล็กไฮรักติดครบเลยนะครับผมสายรักรีโวติดครบนะครับ เลนไฟท้ายนะครับผมสวยๆแบบนี้เลย อ่าคันนี้มีกันชนท้ายมาให้แล้วด้วยนะครับผมนะสเปคใส่เพิ่มมานะเพราะว่าเดิมติดรถไม่มีนะฮะ กันอ่าขอประทานโทษนะครับผมกันชนท้ายครับมีเซ็นเซอร์ติดมาให้แล้วสองจุดนะครับผมสัญญาณเตือนนะตัวนี้ แผ่นเหล็กโตโยต้าติดครบนะครับ นี่เลนไฟท้ายนะฝั่งซ้าย สวยใสเหมือนกันนะร้อยไร้รอยร้าวเลยนะรอยถลอกรอยขีดข่วนไม่มี นี่สติกเกอร์ Z-EDITION ติดครบๆเลย มาเดี๋ยวเบิร์ดพาชมกระบะด้านหลังกันบ้าง อ่า โหนี่แน่นๆเลยนะเนี่ยครับตัวโช้คหลังที่เปิดเมื่อกี้นะแน่นมาก อ่าเดี๋ยวให้ดูพื้นกระบะ พื้นกระบะอ่าขอประทานโทษนะครับผมพื้นกระบะแม็ก liner ต้องบอกก่อนเลยนะรอยขนของหนักไม่มี นะครับเนียนๆแบบนี้เลยนะกระบะ liner ให้ดูนะ นี่ เปิดข้างได้สองข้างตัวนี้โอ้โหเป็นไงครับฝ้าเพดานมีที่เกี่ยวของด้วยนะสนงสนิมไม่มีเลยนะสภาพบอกก่อนเลยว่าใหม่จริงๆคันนี้นะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปใช้งานขนของได้เลยนะคันนี้นะขนของไม่เปียกฝนแน่นอนนะเรามีแครี่บอยสภาพสวยๆใหม่ๆมาให้แล้วนะครับนี่ รับประกันนะโครงสร้างเดิมครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะครับผมรถสวยคุณภาพคลาสเกรด A แล้วเรียบร้อยนะฮะอ่า โอเคขออนุญาตปิดนะฮะ อ่าโอเคครับผม ให้ดู body ฝั่งนี้นะครับ body ฝั่งซ้ายนะครับผมนะ body สวยๆนะผิวพรรณดี body สวยนะตัวนี้บอกก่อนนะ Z Edition นะครับผมใครตามหาอยู่นะอยู่ต่างจังหวัดสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะครับผมขอแค่โทรมาหาเบิร์ดนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับอ่าเบิร์ดมีบริการนะครับผมไฟแนนซ์นะนัดเซ็นถึงหน้าบ้านกันเลยนะทั่วประเทศนะครับถ้าไม่สะดวกมารับรถเองนะครับผมผลไฟแนนซ์อนุมัติ บอกเบิร์ดครับเดี๋ยวเบิร์ดมีบริการรถสไลด์นะครับไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับผมไม่ใช่ปัญหาเลยเดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้ นะครับ มาดูโครงสร้างด้านนี้กันบ้างนะครับ Open Cap สติกเกอร์คำเตือนติดครบนะครับ ไล่ลงมาต่อนะหัวนงหัวน็อตสวยๆเลยนะเม็ดอาร์ตเรียงกลมคมสวย ตรงไหนมีตำหนิเบิร์ดบอกมีตำหนินะครับแต่ว่าคันนี้เบิร์ดไม่รู้จะตำหนิอะไรจริงๆนะครับรถมันสวยจริงๆนะ ยางขอบกระดงขอบกระดูกงูสภาพใหม่หมดเลยนะครับผมนะให้ดูเบาะฝั่งนี้ก็ชัดๆอีกที เบาะคู่หน้านะไม่ขาดเลยนะสภาพตึงๆใหม่ๆนะครับรถใช้งานไม่หนักครับคันนี้นะยังไปต่อได้อีกยาวแน่นอน ใครสนใจโทรหาเบิร์ดเลยครับรีบเลยนะเดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้ขอแค่ถูกใจรถบอกเลยนะฮะ ไปครับผมเดี๋ยวเบิร์ดพาชมในสองตัวห้องเครื่องต่อเลยนะครับว่าห้องเครื่องอันนี้สวยแล้วใหม่ยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่ะเหมือนเดิมครับผมถ่ายเรียวนะครับไม่มีตัดต่อคลิปนะฮะอ่า เราจะเห็นไปพร้อมๆกันนะครับอ่าโอเค ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะครับผมได้แรงบิดสูงในรอบต่ำนะเป็นเครื่องที่เหมาะกับการใช้งานมากๆเลยนะครับผมคันนี้ระบบเบรกนะ เอ บี เอส มีให้แล้วหม้อลมเบรกกระปุกน้ำมันเบรกสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะ Z Edition ปี สิบเก้า นะเลขไมล์น้อยปีใหม่นะครับผมยังใช้งานได้อีกยาวแน่นอน คานเดิมๆตรงๆนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับผมสายไฟท่อยงท่อยางทุกอย่างสภาพใหม่หมดเลยนะครับ นี่ เดิมเลยเห็นไหมฮะ แผ่นเพจติดครบนะครับผมนะสติกเกอร์มอกติดครบนะครับหัวกระโหลกไม่มีเคาะครับผมเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยครับผมไม่มีคราบน้ำมงน้ำมันเยิ้มแน่นอนนะครับผมใครเห็นคราบน้ำมันที่เครื่องนะแคปหน้าจอส่งไลน์มาเดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้เลยนะแต่เบิร์ดมั่นใจนะเห็นไหมครับระบบกรองไอเสียเดิมหมดนะครับแห้งๆแบบนี้เลยนะครับผม หัวน็อตนะไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะเม็ดอาร์ตเรียงกลมคมสวยนะครับผมฝากระโปรงแท้เดิมโตโยต้าโหคันนี้สวยจริงๆราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สติกเกอร์ฉลงฉลากคำเตือนติดครบเลยนะครับผมแผงกันความร้อนติดมาให้แล้วนะอ่ะเอาเป็นว่าสวยครับคันนี้คุ้มเลย เอาไปใช้เอาไปใช้งานนะครับผมสามารถขนเงินขนทองได้อีกเยอะแน่นอนครับกับตัว สองจุดสี่ Z Edition ตัวเตี้ยคันนี้มาพร้อมแครี่บอยหล่อๆใหม่ๆแบบนี้เลย ใครสนใจคันนี้ครับผมนะโทรมาเลย ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้นะครับสำหรับวันนี้ครับผมใครที่ถูกใจนะครับผมนะคันนี้ครับผมนะเบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้เบิร์ดด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมผิดพลาดประการใดเบิร์ดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมเบิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนกับรถกระบะแคปสวยๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับโทรมาเลยนะครับสวัสดีครับ